สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ที่เกาะขามนะครับ เดี๋ยวพาไปดู มี สามคนพ่อแม่ลูกนะครับ ไม่เอาใช่ไหม ไม่ให้ถ่ายนะ อ๋อถ่ายได้ใช่ไหม โอเค มาครับอ่าเขาให้ถ่ายเขาอนุญาตนะครับ อ่าเดี๋ยวคุยหน่อยนะครับ นี่สามคนอ่าพ่อแม่ลูกมาจากบ้านพลุ อ่ามาจากบ้านพลุนะครับเอาคุณพ่อ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าว่าทำไมทำไมทำไมจึงเลือกมาเที่ยวที่นี่
ที่นี่สงบครับ ส่วนตัวดี แล้วก็ เอ่อ ไม่มีผู้คนเลย
ไม่มีผู้คนเลย
ไม่มีผู้คน ยกเว้นว่าจะ เกาะนี้เหมือนเกาะส่วนตัวเลย เรามานอนมันสบายดี
อืม อ่าบรรยากาศ
ครับไม่วุ่นวาย
บรรยากาศกลางคืน เรามาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ละ
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก เพิ่งมากางเต็นท์ครั้งแรกเหมือนกัน ก็เลยเลือกมาที่นี่ครับ
บรรยากาศกลางคืนเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อืม ไม่น่ากลัวครับ แล้วก็ สวยมากเลยทะเล เอ่อ พระจันทร์จะตกทางนู้น
อืม
ได้เห็นดวงจันทร์แบบเต็ม ๆ แล้วก็จมลงไปในทะเล <laughs>
<laughs> นะครับ อ่าเรื่องอาหารการกินเราตกปลาตกอะไรได้ไหม
เอ่อ น่าจะได้นะครับ ผมเห็นในยูทูบก่อนหน้านี้ก็ดูรีวิวมาบ้าง อ่า เอ่อ เห็นมีคนมาตกปลา แต่ว่าเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมา แค่นำอาหารสดมา
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับดูนะครับนี่ด้านนอกนะครับเรา ให้กล้องเนี่ย เห็นธรรมชาติด้านนอกนะครับผ่านต้นไม้ ของเกาะขามนะครับ ผมพา นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยหลายรอบนะครับ ภายใต้การ สนับสนุนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคนปัจจุบันนะครับท่านเจษฎา จิตรัตน์เนี่ยนะครับต้องการส่งเสริม การท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลานะครับ ลูกบ่าวเนี่ยนี่นี่มีตัวเล็กด้วยนะครับสามคนนะครับหนึ่งลูก สองแม่นะครับแม่ยืนยิ้มอยู่นะฮะนี่คือพ่อนะครับ พ่อทำงานอะไรครับปกติ
เป็นช่างครับ เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์
ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ก็ซ่อมพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ อะไรพวกนี้
แม่บ้านนะครับคุณแม่
แม่บ้านทำงานที่ อ่า โรงเรียน ศรีนครครับ
อ๋อทำงาน
โรงเรียนเดียวกับลูกชาย
อ๋อทำงานที่โรงเรียนศรีนครนะครับลูกก็เรียนอยู่ศรีนคร ทำไมจึงเลือกเที่ยวเลือกเลือกเที่ยวธรรมชาติแบบนี้เลือกท่องเที่ยวแบบนี้ครับ
อืม อย่างแรกเลยผมว่าตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้บ้านเราครับ แล้วก็มันไม่ไกล ไม่ต้องไปไกล ที่นี่ก็สวยมากเลยครับ
อืม
ครับ อยู่ใกล้ ๆ บ้านเองขับรถมา ห้าสิบ กิโลก็ถึงเลย แล้วก็ใช้งบก็น้อยไม่เยอะครับ
ครับ อืมนะครับ แล้วก็อ่ามานี่นอนนอนสองคืนเลยเหรอรอบนี้
นอนสอง คืนครับ ทีแรกว่าจะนอนคืนเดียว แต่ว่าติดใจก็เลยนอนอีกคืนหนึ่ง
โอ
ครั้บ
สองคืนนะครับ นี่ก็เรียกว่าเที่ยวเป็นครับท่านผู้ชมครับ
<chuckles>
ใช้ชีวิตเป็นแล้วก็เที่ยวเป็นนะครับ จ่ายค่าเรือไป สองพันห้าร้อย นะครับอ่านอนสองคืนนะครับ แล้วก็นี่ทำกับข้าวกินกันเองนะครับ ดูนะฮะนี่นะครับ นี่หม้อข้าวอ่าก่อไฟนะครับ ห้องน้ำนี่ผมมาทำไว้เองนะครับ
อ๋อ เหรอครับ
นานแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปโดนโควิดอยู่สองสามปี
อ๋อ
แล้วก็ต้องมาต้องต้องจัดระบบเรื่องของการดูแลใหม่ ให้ห้องน้ำนี้เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้จริง
อืม
นะครับ คนมาจะได้มีห้องน้ำดูนะครับ นี่ที่นอนเนี่ยเต็นท์เต็นท์เนี่ยตั้งไว้สองเต็นท์นะครับ ก็คือเต็นท์ที่อยู่ที่ชายหาดนะครับ นี่มีเต็นท์ที่ริมหาด แล้วก็มีเต็นท์ที่บนนี้เนี่ยทำไมทำไมจึงนอนกางเต็นท์สองเต็นท์
อ่า เพราะว่าเราเผื่อไว้ครับ เพราะว่ามีเด็กด้วย หลัก ๆ เนี่ยเราจะต้องการไปนอนข้างหน้าก่อน เพื่อชมวิวทะเล ฟังเสียงน้ำทะเลอะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีฝน มีลมแรงอะไรเนี่ยครับ เราก็จะย้ายเข้ามาข้างใน
อืม
โดยที่เราเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้ว
ครับ
ครับ
เอ่อมาอยู่บนเกาะขามประทับใจอะไรบนเกาะขามหนึ่งสองสามสี่อธิบายให้ฟังหน่อย
อ่า อย่างแรกเลยก็ปะการังครับ ปะปะการังสวยมาก
อืม
แล้วก็น้ำใส น้ำใสจริง ๆ
อืม
ครับ แล้วก็เกาะขามนี่สามารถเดินสำรวจได้รอบเกาะเลย ครับ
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 ลูกเนี่ยนะครับลูกเรายังเล็กอยู่เลย
ครับ
นะครับ การที่พ่อชอบเที่ยวแบบนี้แม่ชอบเที่ยวธรรมชาติแบบนี้เนี่ย มีผลต่อลูกไหมเป็นไงบ้างเราเราดูพฤติกรรมลูกเนี่ยเป็นไงบ้าง
ผมว่าลูกเก่งขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ มา ลำบากตรงเนี้ยนะครับ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยลูกจะชอบกางเต็นท์อยู่แล้ว
เออ
จะ จะกางหน้าบ้านนอนทุกวันเลย แล้วก็เลยพามากางจริง ๆ ก็เนี่ยอย่างที่บอกว่ามาครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
ครับ ก็เลยลองมากางเต็นท์กางอะไรให้ลูกได้ดูได้เล่นครับ
อยากจะอยากจะบอกอะไรกับคนสงขลา อยากจะชวนคนสงขลามาเที่ยวเกาะขามอย่างไรบ้าง อยากจะบอกยังไงบ้างกับคนสงขลาครับ
ครับ ผมคิดว่าเกาะขามนี่ต้องมาเลยครับ เพราะว่าไม่ไกล แล้วก็อยู่ใกล้บ้านเรานี่สถานที่มันสวยมาก ๆ สวยมากจริง ๆ ครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวครับ อย่าง อย่างที่ผมมาตรงเนี้ย เพราะว่าอย่างหนึ่งคือมัน มันใกล้ มันใกล้
อืม
ไม่ไกลเลย ห้าสิบ กิโลเราก็พักผ่อนได้แล้ว ยิ่งวันหยุดยาวนี่เหลืออีกหลายวันมาได้นะครับ ยังมาทัน
อืม
ครับ แล้วก็ได้อุดหนุนชาวเรือชาวประมงซื้ออาหารอะไรพวกนี้ครับ
ชาวบ้าน ชาวบ้านเป็นอย่างไรบ้าง อัธยาศัยไมตรีของชาวบ้าน อ่า หลายคนอาจจะมองว่ามาเที่ยวเทพามาไม่หวาดกลัว อ่า เป็นห่วง อ่า ความไม่ปลอดภัย อ่า เรามาเที่ยวเนี่ย อ่า เราได้พบปะกับชาวบ้าน เรามีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหน
เอ่อ ส่วนตัวไม่ได้กังวลเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับ เพราะว่าติดต่อกับ อ่า เจ้าของเรือเขาก็ take care อย่างดี เที่ยงคืนแกก็โทรมา โอ โอเค มีปัญหาอะไรไหม ก็เราก็โอเค แล้วแกก็จัดระบบระเบียบอะไรให้เท่าที่เราได้อยู่อย่างปลอดภัย แต่ว่าไม่มีอะไรครับ ครับ
อืม
ไม่ ไม่ได้กังวลเรื่องอะไรเลย
นี่คือมากับไอ้ซี ไอ้น้องซีนะ
ครับใช่ ๆ ๆครับบางซีเลย
ไอ้ซีมาช่วย
ครับๆ
อ๋อ นะครับ
ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกแกได้เลย ผมก็แจ้งแกไว้แล้ว ถ้าเกิดว่ามีอะไรเหตุฉุกเฉิน เที่ยงคืน ตี หนึ่ง ตี สอง เด็กล้มหัวแตก อะไรอย่างงี้ แกก็พร้อมสแตนด์บายตลอดเวลาครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแกก็รับปากไว้ว่า
นะ
ใช่
มีไฟ
มีไฟ
มีไฟให้ด้วย อ๋อ นี่เป็นไฟ เป็นไฟ มีไฟให้
ครับ มีไฟ มีน้ำอะไรให้แก
มีน้ำ
แกก็เตรียมมาให้ครับ
มีน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ฟัง ที่ฟังทางวิทยุด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศของเกาะขามนะครับ อ่า ตอนนี้ เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ ของวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับ ผมอยู่บนเกาะขามนะครับ นี่เด็กชายตัวเล็กๆ โรงเรียนศรีนคร
ศรีนครครับปหนึ่ง
นะครับ นู่ตีนเป็นแผลหมดแล้วนะครับ เพราะว่าซนนะเห็นไหมนะนะครับ
โตขึ้น
เกาะขามเนี่ยปะการังหินเนี่ยมันอาจจะคมนะครับ มันอาจจะคมแต่ว่าเราสามารถเล่นด้วยความระมัดระวังได้นะครับ มานอนกลางเต็นท์มาทำกิจกรรมได้บรรยากาศดีมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องบ่าวด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องสาวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไอ้ลูกบ่าว สวัสดีนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับเออนะครับ ช่วยมาดูแลธรรมชาติของจังหวัดสงขลาต่อไปนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลา ผมวิชาญช่วยชูใจนะครับ อยู่ที่เกาะขามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ